คนเราเกิดมาทำไม แล้วทำไมบางคนเกิดมาร่ำรวยมหาศาล บางคนยากจนข้นแค้น เหตุใดคนเราจึงไม่เท่าเทียมกัน หลายคนมีชีวิตเพื่อแสวงหาความรัก แสวงหาความสนุกสนาน ความสะดวกสบาย แสวงหาเงินตรา หรือแสวงหาชื่อเสียงอำนาจ บทสรุปของชีวิตคืออะไร แล้วอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิตของคนเรา ทุกคนล้วนแสวงหาคำตอบให้กับตนเอง แต่ชีวิตสมณะเป็นชีวิตที่ให้โอกาสในการปล่อยวาง ปราศจากความกังวล ความวุ่นวายสับสนจากโลกภายนอก เป็นหนทางนำไปสู่ความสุขที่แท้จริง ร่วมหาคำตอบได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี โอ พี ดี เอ็ม ซี ดอท อี ยู และศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายทวีปยุโรป แล้วพบกัน แปดถึงสามสิบ กรกฎาคมนี้ ณ วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ ประเทศ belgium